คิดว่านะ
ดูน่าไม่อยากกินนะ
ดูหน้าไม่อยากกินเลยเหรอ
โอ้ เป็นอะไรนะตอกนะครับตอก
ต๊อกบุกกี้ ว้าว นี่ ดูหน้าตามัน ต๊อกบุกกี้ เป็นไงครับเป็นไง
ไม่สุก ไม่พูดเลยเลย
สวัสดีครับพบกับผมครัวคุณชัย วันนี้จะมาทำอาหารเกาหลีให้ทีมงาน คุณกิฟฝากมาให้ทำอันนี้คือ อาหารอะไรเนี่ย
นี่นะคะ คือพี่กิฟฝากมาให้ พี่จะต้องทำตามอันนี้นะคะ
แบบนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะใช่
พี่ไม่เคยทำนะ
ขออร่อยอร่อยอร่อย
ได้ไม่มีอะไรที่ผมทำไม่ได้ ว้าวน่าจะเป็นขั้นแรกก็ต้อง เอาของออกก่อน ตัวนี้น่าจะทำไว้สุดท้าย ต้องลวกเส้นกับอะไรเนี่ยแป้งก่อน
แป้งนี่เขาเรียกว่าอะไรพี่ชัย
ไม่รู้ไม่เคยกิน เดี๋ยวก็รู้ว่าหน้าตามันจะเป็นแบบไหน อยู่บ้านก็เคยกินตั้งแต่ปลาแดกบองเนาะ ผมเคยมากินอาหารเกาหลีนี่แหละเขาถึงบอกว่าถ้าชอบเกาหลีก็ต้องไปกินกิมจิ คิดว่ามันน่าจะเป็นมาม่า อันนี้ก็น่าจะเป็นแป้งหรืออะไรไม่รู้ เพราะเราไม่เคยกินแต่
ไหนลองกัดดู
ทีมงานให้โจทย์มา เป็นหน้าตาแบบเนี้ย เดี๋ยวต้องลองดู น่าจะเป็นแป้งไม่เป็นแป้งก็อาจจะเป็น ข้าวเนี่ย
พี่ว่าใส่อะไรก่อนพี่
ใส่มาม่านี่แหละก่อนคิดว่านะแต่น้ำยังไม่เดือด แป๊บหนึ่งใจเย็นนะครับอย่างน้อยก็ต้องสัก5 นาที ขอบคุณครับ เริ่มจะเดือดแล้ว ถ้าเดือดบ้านผมนี่เขาเรียกว่าโมโหภาษาอีสานเดือดโมโห
แล้วศูนย์นะพี่กูศูนย์
ศูนย์ก็ประมาณนั้นมันแล้วแต่ต่างจังหวัดที่จะพูดกันบางทีอาจจะเดือดเหมือนศูนย์แห้งอย่างสิก็คือแบบโมโหมากอะไรประมาณนั้น ลองมือจุ่มดูถ้ามันร้อนก็คือว่าได้แต่ตอนนี้น้ำมันกำลังเริ่มเดือดแล้วแต่เราก็ต้องลองดู อุ๊ย ร้อนแล้วนี่หว่า ไปมาม่าก่อนเลย แล้วอะไรเนี่ยแป้งหรือข้าวไม่รู้ ไปเลยครับ ตามนั้น น้องคิดว่ามันจะกินได้ไหม นะ
รอชิมดีกว่า
มันไม่มีอะไรมากเลยเพียงแค่ลวกเส้นแล้วก็เอาอะไรเนี่ยซอสใส่กับอะไรเนี่ยน่าจะเป็นน้ำเชื่อมหรือเปล่าก็ผัดผัดผัดแค่นั้นแล้วก็เอาพวกนี้ลงไปใส่ ผัดใส่พวกนี้ก่อนเพราะอันนี้มันสุกมาแล้ว
หรอ
จริง คิดว่าอันนี้มันสุกมาแล้ว
ใช่เหรอ
แป๊บหนึ่ง
ดับฝันอาหารเกาหลีพวกเราวะเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้
มาม่าต้มรวมกันมันไม่เละเหรอพี่
ไม่เละหรอกอันนี้แป๊บเดียวก็สุกแล้ว มันจะไปเละได้ไง ทำกับข้าวเราก็ต้องรู้ดิ เราต้องเอาตัวนี้ขึ้นมาพักไว้ก่อน
เส้นสุกแล้วเหรอพี่ชัย
น่าจะสุกนะ น่าจะสุกแล้ว เดี๋ยวให้แป้งนี่ก่อน
กินได้ไหมเนาะ
ต้องกินได้ เฮ้ยไม่สุกนี่หว่า ยังไม่สุกนี่หว่า ยังไม่สุก ลวกไปเลยเพราะว่าน้ำมันจะแห้งแล้ว อาหารเกาหลีมันไม่เหมือนอาหารไทยเนาะ
ไม่เหมือนยังไงพี่
มันจะไปเหมือนได้ยังไงต้องมาใส่ไข่แต่มีมาม่าแล้วก็มีอะไรเนี่ยซอสเซิร์ชอะไรยังเรียกไม่ถูกเลยเนี่ยเขาเรียกอะไรเส้นอะไรก็ไม่รู้เลยเนี่ย
เอาต้องโทรไปถามพี่กิฟแล้วมันเรียกว่าอะไร ทำเป็นแต่ไม่รู้จักชื่อไม่ได้นะ
ฝากซื้ออะไรอ่ะพี่ชัย
เออ
ฝากซื้อซอส
ตอนอะไรจำได้ปะ
โคอะไรวะ จำไม่ได้แล้ว
มันเละแล้วเนี่ย
ใจเย็นๆน่าจะได้เพราะ
พอหรือเปล่าเนี่ยน้ำอ่ะ
ดูท่าทางแล้วฮะ
น้ำพอหรือเปล่าเนี่ย
พอก็หน้าตามันเป็นแบบนี้ไงเนี่ย มันเป็นแบบนี้น้ำไม่ได้เอาออก อันนี้เขาบอกว่าทีเด็ดต้องใส่ไปก่อน
หรอเขาใส่ตอนนี้หรอมันคืออะไรอ่ะ
น่าจะเป็นเครื่องเทศอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ
อันแค่นั้นนะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน คิดว่าน่าจะเป็นเครื่องเทศเพราะเวลาเสร็จก็ต้องโรยงาด้วย
อืม
น่าจะกินได้นะครับคุณอเล็ก
นี่นะคะเชฟอเล็กนะคะจากมาสเตอร์เชฟนะคะ
อะไรครับมาได้เชฟอะไรนะครับ
ทำถูกไหมพี่อเล็ก
ไม่รู้ยังไม่เสร็จไง
ยังไม่เสร็จใช่
ยังไม่เสร็จ
นี่ เห็นไหม
<laughs> ยังไม่เสร็จ
อ๋อ
สีสันอร่อยไม่รู้แต่ว่าสีสันเนี่ยมันได้คิดว่านะ
ดูน่าไม่อยากกินนะ
ดูหน้าไม่อยากกินเลยเหรอ
โอ้ ไม่อะไรนะ
โอ้
โอ้เยอะไป
เยอะไปเหรอ
พรุ่งนี้ทีมงานมาแบบตัดโดนตัดขาแล้วอ่ะ เออไม่มีขามาแล้วพรุ่งนี้ เออเหมือนอยู่เด้อว่าไม่ได้
เหมือนนะ
เหมือนจะเละ
เหมือน
เหมือนนะดิเหมือนจะเละ
ได้เลย
จริงเหรอ
ได้เลยอันนี้เราก็ใส่ไข่ลงไปใส่ไข่ลงไปใส่ไข่ลงไป
จาน
แล้วก็ปิดแก๊ส อาจจะใส่จานน่าจะเสร็จแล้วเดี๋ยวไปชิมกันนะครับ นี่ก็ใส่หอมลงไป แต่งหน้ามัน อันนี้อยู่ในนี้มันมีงาใส่ลงไปงา วิธีใส่งาแล้วก็ ใส่ลง ไป ประมาณนี้ครับ อันนี้เขาเรียกว่าผัดอะไรอเล็ก
นี่ต๊อกบกกี้
ตุ๊กบุกกี้
ต๊อกบกกี้
ตุ๊กบุกกี้โอเค
ใช่ ไม่อยากกิน
ขออนุญาตครับ ตุ๊กบุกกี้
แป๊บนึง นี่ ต๊อกนะครับต๊อก
ต๊อกบุกกี้
เห็นไหม
นี่ ดูหน้าตามัน ปุกกี้ เป็นไงครับเป็นไง
ไม่สุก
แป๊บนึงนะ
แป๊บนึงนะโอ้แสดงว่าอร่อยดิ คำแรกยังไม่
โอ้
อ๋อ
โอ้
เป็นยังไง ได้ไหม
อืม อร่อยจริงอร่อยอร่อย
อร่อย ไม่มีอะไรที่ผมทำไม่ได้นะครับ
ว้าวเกาหลี confirm แล้วนะ
โอเคนะ
โอเคนะ
อืมโอเคนะ
เอ้ย
จริงเหรอ
ไหนลองเชิญทีมงานเข้าไปชิมดูสิ
อ้าวเชิญเลยครับเชิญเชิญ
ใช่เลยครับใช่ครับ
เชิญเลยครับ
ทีมงานมา
เชิญลองดูแล้วครับ เขาเรียกว่าต๊อกบุกกี้เหรอ เชิญเลยครับไม้ตะเกียบ
พี่ชายขอหยิบ
นี่นะครับเขาเรียกว่าต๊อกบุกกี้
อืม ต๊อกบกกี้ก็โอเคนะ
พี่ชายยังไม่ชิมเลย
อันนี้ อร่อยใช่ไหมพี่อเล็ก
โอ้
อืมกินได้กินได้
กินได้ไหม
อืม
ไม่มีอะไรที่จะทำไม่ได้นะ
ร้อนไหม
กินได้ไหม
อืม ใช่ไหม อืม
นี่
ดู
หน้าตาแบบนี้หน้าตาแบบเหมือนกันเลยนะ
อร่อยนะ
อืม
เฮ้ย
พี่ชัย
เฮ้ย
ว่าไม่ได้เนาะ
เฮ้ยอร่อยคนไม่เคยกินอาหารเกาหลี
อืม
ทำขนาดนี้นะ
ได้อยู่
อืม
เหมือนนั่นเลย
เกาหลี confirm ละ
เหมือนนั่นเลย
อร่อย
แกงส้มแกงส้ม แต่อร่อย
อร่อย
อร่อยต๊อกนี่สุกไหมเนี่ย
อืม
สุกครับสุก
สุกแล้วสุกแล้ว
สุกไหม
จริงเหรอ
สุกไหม
มันสุกง่ายเหรอ
สุกไหมครับ ไม่เป็นไรครับ
ขออนุญาตค่ะ
ไม่เป็นไร
อร่อย
อร่อยไหม
อืม
คนเกาหลี
อืมอร่อย
สุก
บอกว่า
อร่อย
ไหมเนี่ย
อร่อย
อร่อย
คนเกาหลีบอกว่าอร่อยเราก็ต้อง confirm นะอ่ะลองไหมครับ
อันนี้ครั้งแรกใช่ไหม
เอาครั้งแรกครับ
ไม่เคยทำไม่เคยทำใช่ไหม
ไม่เคยไม่รู้จักชื่อมันด้วย
อืม
ทำถูกไหมพี่เล็กทำถูกไหม
อืมอืม
ขั้นตอน
ของผมอร่อย
เหรอ
เกาหลี confirm แล้ว
อืม อืมอร่อยอร่อยจริงอืม
ไม่มีใครตบมือให้นะแต่ว่าผมมีความภูมิใจมากเลยที่ทำอาหารเกาหลีให้เขากินได้
ตบมือให้ตัวเอง อ่า
อ๋อตบมือให้
ตบมือให้ผมหน่อยครับ ไม่มีอะไรที่จะทำไม่ได้
อร่อย
อ่า
ได้เหรอ
ถึงขั้นเอาจานมา
อืม
เติมแล้วนะโอ้
อร่อยจริง คราวหลังพี่ชัยทำอาหารเกาหลีให้กินอีกนะ
ได้
พี่อเล็กรอเลยนะ
พี่อเล็กเมนูหน้าให้พี่ชัยทำอะไรให้กินดีอาหารเกาหลี
อังกฤษเหรออืม
อืมอะไรเกาหลีกินอะไรบ้าง
불고기
เออบูโกกิ
อ๋
불고기
อ
มันเป็นหน้าตายังไงอีกบูกูกี
ก็ที่ภาษาไปซื้อซอสอะซอสอะไร
ซอสมูกูกี
อันเดียวกันนั่นแหละ
อ่า อันนี้จริงๆมันขายได้จริงๆถ้าแบบว่ารสชาตินี้มันขายได้อืม
อืม เอา เหรอโอ้ทำขายเลยเหรอ
ชื่อร้านว่าอะไร
ครัวคุณชัย
อืมขอบคุณค่ะ
ของค่ะตอนแรกจะค่าชิม
ตะเกียบอีกอัน
อร่อยจนต้องกินจริงจังแล้วเนี่ย
อืม
ให้อิ่ม
ภาษาเกาหลีว่าอะไรอร่อย
맛있다
มาชิตะ
มาชิตะ
맛있다
เชิญเชิญเชิญน้องเชิญ
อ่า
맛
ทีม
เชฟ
있다
งานครับ
ชิมยัง
ชิมแล้วครับมาชิตะ
맛있다
อ๋อ
맛 있다 이렇게
อิลุเคฮะ โอเคมาชิตะอิลุเค
ชินจ้ามาชิตะ
อืม
อิลุเคก็คือแบบว่าแบบนี้นะครับที่ผมจำไม่ผิดนะ
อืม
เฮ้ยพี่ชัยรู้เนี่ย
อิลุเคคือแบบนี้
อืม
อืม
ได้ไหม
ว้าย
<laughs> อร่อยนะ
มาชิตะแปลว่าอร่อยไงคะอร่อย
อร่อย
อืมไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อ
อืม
แต่ก็ต้องเชื่อ
จริง
ไอ้หอมญี่ปุ่นนี่เขาต้องใส่พร้อมกันเลยหรือเปล่าหรือว่าต้องเอามาแต่งหน้าแบบนี้
อืม
แต่พร้อมกันก็ได้หรือว่าเราหน้าก็ได้
พร้อมกันก็ได้มันแต่งหน้าก็ได้
อ๋อเพราะว่าผมดูในโจทย์ไงมันจะมีสด
อืม ในรูป
อืม
ๆอยู่ในแต่งหน้าไงผมก็เลยแบบว่าเอามาใส่แต่งหน้าอย่างนี้ดีกว่ามั้ง
อันนี้คืออะไรอ่ะ คอมบุ
แค่จำนี่รู้บอกจริงๆเหรอ
อ๋อใช่
โอ
ดูรูป
เพราะว่าเขาเตรียม
้
เตรียมของมาให้
อุปกรณ์ไว้แล้วตอนแรกก็นึกว่า
เก่งไหมเก่งไหม
เก่งเก่ง
เดี๋ยวครั้งหน้าพี่อเล็กจะทำอาหารไทยแบบดูรูปบ้าง
จะลวก
อ่า
<laughs>
อ่า
เพื่อทำได้ พี่ชายยังทำได้พี่เล็กทำได้
ทำได้ทำได้ทำได้อ่า
เออ
เอาเลยใส่เลย
ทุกคนครับอาหารไทยมันทำยากมากครับ
จริงเหรอ
เออใช่
อาหารเกาหลีทำยากไหม
แต่ว่าเคยทำอะไรนะ
อาหารเกาหลีไม่มีอะไรเลยเนี่ยคือที่ทำนะที่มองเห็นน่ะหนึ่งต้มน้ำร้อน
ไข่ตุ๋น
อือหือ
พอน้ำเดือดแล้ว
แล้วก็เอาเส้นใส่พอเส้นใส่เสร็จปุ๊บแล้วก็เอา
อะไรเนี่ย
เขาเรียกอะไรวะปลาเส้นหรือแป้งหรืออะไรเนี่ย
แล้วก็ใส่ให้มันสุก
ดูว่ามันสุกหรือยัง
เส้นใส่ช้าๆดีกว่า
อืมเห็นไหมเส้นอ่ะก็
เหรอ
อืม
ดูเส้นไม่ใช่ดิครีบมาไม่ได้แล้วเนี่ย
ก็ไม่รู้ไง ไม่รู้
แต่ยังได้อยู่
อ๋อเส้นมันอืด
แต่ว่ามันอร่อยอร่อยอืม
แต่ยังได้อยู่อร่อยอยู่
กลัวมันจะไม่สุกไงไม่มีอะไรก็มี
อร่อยอยู่ อืม เส้นไม่สุกก็ได้นะ
ซอสเหรอ
ดูเส้นดิ
เออตอนสุกสุก
จริงเหรอ
สุกนิดหน่อยก็ได้คือว่ามัน
เขาชอบกินสุก
อาหารร้อนอยู่แล้วใช่ไหมเวลากินมัน
อืมร้อนอ๋อแต่มันจะสุกเอง
สุกสุกครับอ๋อใช่เอง
อ๋อ ผมกลัวแบบว่าหยึงท้องอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่สุกนิดนึงก็อร่อยดีกว่า
แปลว่าอะไร ท้องท้องอืด
หยึ
อืม
อร่อยกว่า
งท้อง
ท้องอืด
อืม
กรึบกรึบ
อืม
ถ้ามันไม่สุกเนี่ยเดี๋ยวมันจะหยึงท้อง
อืม
หญิงท้องแปลว่า
เออรู้ไหม
นี่ไงใช่ไหม
หยึง
อื
ใช่โอ้ยจะไม่รู้ว่าหยึงท้อง
ม
เข้าใจเข้าใจเก่ง
ภาษาอีสานเขา
อืม
ไหม
เรียกว่าหยึงท้อง ท้องอืด
เออเออ
ท้องจะอืดมันไม่สุกไงมันจะไปพองอยู่ในกระเพาะเราใช่ไหมอันนี้ก็ต้องเลือกให้สุกก่อน
พอเส้นสุกนู่นนี่นั่นเราก็จะใส่ไข่ลงไปเส้นสุกปุ๊บเราก็จะใส่อะไรวะซอสแล้วก็น้ำเชื่อมผัดใส่กันแค่นั้นเอง
ซอสที่ใส่ชื่อว่าอะไรคะ
โอ
โค้ชูจังอ่ะ
ยซอสที่ใส่อะไรวะ
โคชูจัง
คูจูจังคูจูจัง
โคชูจัง
กูจูจัง
อ๋อ
คนตอนนี้รู้แล้วใช่ไหมมันทำต๊อกโบกีมันยังไง
นี่คือต๊อกบุกกี้
ทำ cooking ยังไงต๊อกโบกี
อืม
อ๋อเป็นไงครับทีมงาน
อร่อยมากค่ะ
ได้
ครั้งหน้าเอาอีกไหม
เหรออุ้ย
อืม
ของนางเอกจริง
อืมอร่อยเนาะ
อืม
ได้ไหม
ได้
จริงนะ
อืม
confirm
confirm
ผมเจ้า
โอเค อ๋อ
ไม่พูดเลยเลย
อร่อยเจ้า
อร่อยเจ้าโอเคโอเคตบมือครับเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับเดี๋ยววันนี้ได้ทำต๊อกบกกี้ให้คนเกาหลีทำบอกว่า
อร่อยอร่อยตบมือตบมือ
อร่อย
คนเกาหลีกินบอกว่าอร่อย
อร่อย
อืม
เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าว่าเขาจะมีโจทย์อะไรให้ผมทำตอนนี้ก็คือไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ฮานะมาเด้อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ดึงพี่ชายไว้ก่อน
อืมเพิ่มเพิ่มเพิ่ม
ก็โอเคอยู่นะครับ
อร่อย อร่อยจริงนะหรือวะ
หมดรสชาติเหมือนแกงส้ม
อร่อยอร่อย อืม ไม่